ใหญ่ปราบกบฏน่านน้ำช่วยเหลือคนดี ปราบคนชั่ว ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญล่องเรือไปกับพวกเรา Red Pirate ค่ะ
ฉันร้อนแรมมาไกลในทะเล ดูเรือน้อยลอยไปไม่รู้ทาง ตรงขอบฟ้ามองไปยังไม่เห็นขอบฝั่งต้องเดินทาง ไปอีกสักเท่าไหร่ ฉันไม่รู้
พวกเราเชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์สีแดง พวกเรารักในสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และโรงเรียนพิจิตรพิทยาคม อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา ชาวน้ำเงินชมพู
ไม่ปกป้องโรงเรียนเอง ให้เขาด่าโรงเรียนตรง
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
พิทยาคมงามสมสง่างาม สมกับนามพิทยาคม อบรมศึกษา หาใครเทียบทาน ที่จิตเรานั้นมีชื่อลือเกียรติไกล มาพวกเรามาอวยชัยด้วยน้ำใจอันยินดีพิทยาเราจะทวีด้วยเกียรติเกรียงไกร ขอพวกเราจงรวมมีสามัคคีอันเกรียงไกรมารวมรักรวมอินใจผูกพันไมตรี พิทยาสมนามงามสง่า การศึกษาล้ำเลิศเทิดศักดิ์ศรี
เราทั้งหลายพร้อมใจร่วมไมตรี
ร่วมไมตรี
จัดให้มีการกีฬามโหฬาร
มโหฬารเราทุกคนขอบูชารำลึกคุณครูอาจารย์ให้เป็นสุขสนุกเบิกบานร่วมกันชัยโยชัยโยชัยโย
อะไรอ่ะเอากล้องไปทำอะไร หมาเข้ามาในเฟรมอีกซะ โอ้ย
ท้องทะเลยามครามฟ้าชื่นใจลาสมบัติด้วยตาและใจไปพร้อมกันกับพวกเราโจรสลัดสีแดง ท้องทะเลยามครามฟ้าชื่นใจลาสมบัติ